บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ 18 สิงหาคม 2568 คนผ่าน 5 ข้อนี้ครบ ได้เงิน 415 บาทสูงสุด ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับในวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ครับ คนที่ผ่าน 5 คนนี้ครบ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คุณจะได้เงิน 415 บาทนะ มาดูกันจะได้เงินเป็นรูปแบบไหน แล้วจะทำยังไงให้คุณได้ใช้เงินตรงส่วนตรงนี้ครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันครับ ในส่วนข้อที่1ครับ คือคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ การที่คุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย หมายความว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรุ่นของปัจจุบันนะครับ รุ่นปัจจุบันเนี่ยก็คือรุ่นที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์นะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ย เมื่อคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้แล้ว การได้เนี่ย การยืนยันครับว่าคุณได้ แบบชัวร์ๆแบบแน่นอนเนี่ย สิ่งที่จะยืนยันได้ครับ คือคุณต้องยืนยันตัวตนแล้วผ่าน นะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ การยืนยันตัวตนแล้วผ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ หากว่าการยืนยันตนของคุณเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดนะครับว่า ผ่านนะ ถ้ายืนยันตนคุณไม่ได้มีการกำหนดว่าผ่านเนี่ย คุณจะไม่ ได้ เพราะว่าการยืนยันตนถือว่าเป็นสุดท้ายละที่เป็นการสรุปผลครับว่า คุณเนี่ย ได้ เงินตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณได้เงินตรงนี้คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง โอเคครับคือข้อที่1ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อ2ครับคุณต้องได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าค่าไฟฟรีและสำเร็จ ค่าไฟฟรีก็สำคัญครับ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนค่าไฟ นี่คือโอกาสที่คุณจะต้องไปลงทะเบียนครับ เพราะว่ามันจะมีผล เชื่อมโยงสำคัญมากๆนะ หากคุณเนี่ยไม่ได้ทำการ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนค่าไฟคุณจะไม่ได้ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินในส่วนของค่าไฟด้วยดังนั้นคุณต้องไปลงทะเบียนรับค่าไฟฟรีครับ หากคุณต้องการจะลงทะเบียนพิมพ์บอกผมมาเลยครับว่าต้องการจะลงทะเบียนค่าไฟฟรี หากลงทะเบียนไม่ทันในเดือนนี้ก็อาจจะได้ในเดือนหน้านะครับ ซึ่งมันมีผลต่อเนื่องนะครับ คุณเสียเวลาครั้งเดียวเนี่ย คุณสามารถได้สิทธิประโยชน์ค่าไฟอันนี้เนี่ย ต่อเนื่องไปเป็นประจำได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยว่าห้ามพลาดใน เรื่องนี้ครับ ไปลงทะเบียนค่าไฟฟรี ให้เรียบร้อยให้สำเร็จนะครับ จะได้ไม่พลาด ในส่วนของเงินตรงนี้นะครับ โอเค นะ โอเคครับ นี่ก็คือ ในส่วนตรงนี้ครับ สำหรับในส่วนต่อไปครับก็คือข้อที่3ครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรี ค่าน้ำประปานะครับ รูปแบบเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ค่าไฟเลย การลงทะเบียน ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็คุณสามารถไปลงทะเบียนทั้งค่าน้ำค่าไฟที่เดียวกันได้เลย เพราะว่า บางก็คือมันง่ายๆนะครับ ใช้ไปครั้งเดียวก็ทำให้ครบทั้ง2อย่างทั้งค่าน้ำกับค่าไฟนะครับ เพราะว่าหากคุณไม่ลงทะเบียนค่าน้ำฟรีเนี่ยคุณจะไม่ได้ การที่จะได้เงินตรงนี้คุณต้องแจ้งครับว่าคุณต้องการจะได้รับเงินนะครับ และการต้องการจะรับเงินเนี่ยคุณแจ้งยังไงคือไปลงทะเบียนนั่นเอง ดังนั้นคุณไปจัดการลงทะเบียนให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้เงินสิทธิประโยชน์ตรงนี้ครับ ในส่วนของค่าน้ำประปาฟรีนั่นเองครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือ ในส่วนข้อที่3ครับลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาค่าน้ำฟรีแล้วสำเร็จ นะก็ไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับโอเค นี่ก็คือข้อที่3ครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีแล้วสำเร็จ เราไปต่อเนื่องกันเลยครับในส่วนข้อต่อไปนะครับก็คือข้อที่4ครับ เมื่อคุณลงทะเบียนค่าน้ำกับค่าไฟฟรี แล้วการใช้น้ำของคุณ บิลที่ค่าน้ำค่าไฟออกใน เดือนสิงหาของคุณเนี่ยต้องไม่เกิน315บาทด้วย หากบิลค่าน้ำค่าไฟครับค่าไฟคุณไม่เกิน315บาท หากคุณใช้ไฟ320บาทหรือ400หรือ500เนี่ยคุณจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ต่อให้คุณลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรีแล้วก็ตามนะครับ เพราะว่า จะต้องลงทะเบียน แล้วก็จะต้องใช้ไม่เกิน315เท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณใช้ไฟ นะเกินก็จะไม่ได้ดังนั้นถ้าหากว่าคุณใช้ไม่เกินใช้อย่างเช่น300บาทแบบเนี้ยคือไม่เกิน ก็จะเท่ากับว่าใช้ไฟฟรีเท่ากับว่าคุณเนี่ยได้สิทธิประโยชน์315บาทสูงสุดก็เหมือนเงินคุณเข้าคุณไม่ต้องจ่าย315ก็เท่ากับว่าคุณได้เงิน315นั่นเองโอเคนะครับผมเลยบอกว่ามันได้เงินเข้าไงได้เงินเหมือนกันแต่มันเป็นได้เงินในรูปแบบของสิทธิประโยชน์ในค่าไฟ เมื่อคุณไม่ต้องจ่ายค่าไฟบิลค่าไฟมาเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายเลย ในส่วนของ300สมมติใช้300แล้วคุณก็ไม่ต้องจ่าย ตรงนี้ก็เหมือนคุณได้ประโยชน์จริงๆนะครับโอเคนะนี่คือข้อที่4ครับ ใช้ไฟไม่เกิน35ต่อเดือนก็ได้ใช้ไฟฟรีไปเลย โอเคนะครับต่อไปนะครับ ข้อที่5ครับใช้น้ำไม่เกิน315ต่อเดือนเนี่ยก็จะได้ส่วนลด100บาท ใช้ไม่เกิน315เหมือนค่าไฟครับแต่การได้เงินเนี่ยจะได้ตรงนี้คือส่วนลดเพียง100เท่านั้นนะครับเพราะว่าใช้น้ำไม่เกิน100เท่านั้นนะครับแต่หากว่าคุณใช้น้ำเกิน315บาทอันนี้จะไม่ได้ลด100นะแต่หากว่าใช้น้ำเกิน100ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่เกิน100ก็ฟรี เช่นคุณใช้100บาทแบบเนี้ยค่าน้ำในเดือน สิงหาของคุณนะครับก็จะฟรีไปเลยแต่ถ้าหากว่าใช้สมมุติว่าใช้200ก็จะลด100ถ้ากับคุณจ่ายเพียงแค่100บาทอันนี้ก็เหมือนคุณได้เงินเพิ่มอีก100นะครับเพราะคุณไม่ต้องจ่ายเงินออกไป100ก็เท่ากับคุณได้อีก100นี่ก็คือเป็นค่าน้ำกับค่าไฟ ที่คุณจะได้รับนะครับแต่คุณจะต้องผ่านอย่างที่ผมได้บอกครับทั้ง5ข้อนี้ให้ครบ นะผ่าน5ข้อนี้ครบครับถึงจะรับทั้งหมด415สูงสุด ทำไมผมบอก415ครับเมื่อกี้อย่างที่ผมได้บอกของค่าไฟเนี่ยคือได้315ใช่ไหมแล้วก็ค่าน้ำคุณได้100รวมกันทั้งสิ้นครับเป็น415บาท นะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเมื่อเงินเข้าปุ๊บ415บาทตรงนี้เนี่ยเงินจะไม่ได้เข้าเป็นเงินสดนะครับแต่เงินจะเข้าเป็นในรูปแบบของการที่คุณไม่ต้องจ่ายค่าน้ำกับค่าไฟ การที่คุณไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟมันก็เหมือนคุณไม่ต้องเสียเงินคุณเท่ากับว่าคุณเนี่ยได้เงิน415บาทตรงนี้ไปเลยครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าคุณจะต้องทำการลงทะเบียนด้วย หากคุณยังไม่ลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับเมื่อคุณผ่านทั้ง5ข้อก็รับไปเลยครับในวันที่18ของทุกเดือนนะครับผมใช้วันที่18เนี่ยเพราะว่าบิลค่าน้ำค่าไฟส่วนใหญ่ก็จะออกวันที่18ไม่ก็17บางคนก็ออก19นะครับ เอากลางๆนะก็เป็นวงเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่นะครับสิทธิอันนี้ถ้าเป็นอันนี้ e-money เนี่ยมันคือแบบรอบอันเก่านะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่มี e-money แล้วแต่จะเป็นในรูปแบบของ เมื่อบิลค่าไฟกับค่าน้ำออกมาคุณไม่ต้องจ่ายก็คือเหมือนคุณได้ใช้ไฟกับใช้น้ำฟรีไปเลยอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟัง รายละเอียดเอาให้คุณเข้าใจง่ายๆคือแบบนี้ ค่าไฟใช้ไฟไม่เกิน315ได้ใช้ไฟฟรี ค่าไฟใช้เกิน315ไม่ได้รับความช่วยเหลือ นะโอเคต่อไปค่าน้ำ นะครับ ค่าน้ำใช้น้ำไม่เกิน315ส่วนลด100บาท ใช้น้ำไม่เกิน100ใช้น้ำฟรีนะครับ แต่หากใช้น้ำเกิน315นะครับ ก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ นะโอเคนะครับสำหรับ ค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะครับโอเค สำหรับในโครงการในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเท่านี้นะครับถ้ามีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมครับผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมอยากรู้เรื่องไหนอยากจะเข้าใจอะไรเพิ่มเติมบอกกันได้นะครับอ๋อผมต้องบอกเพิ่มเติมนะครับผู้สูงอายุเนี่ยมีได้เงิน800ด้วยคุณต้องรีบทำนะครับมีคลิปล่าสุดที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับถ้าอยากได้เงิน800ให้ดูคลิปนั้นนะครับหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ไปกดดูต่อจากนี้เลย